พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิก ท่านที่เคารพและมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอันเป็นที่รักยิ่งทุกท่านครับวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำคณะระเบียบ วาทศิลป์ ขอน้อมเคารพในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ยึดมั่นยืนหยัดในภูมิปัญญาบรรพชนแห่งอีสานบนพื้นฐานอารยธรรมแผ่นดินล้านช้าง คุณพ่อระเบียบและคุณแม่ดวงจันทร์พลลำได้อนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะการแสดงหมอลำทำนองขอนแก่นได้เผยแพร่ผลงานการแสดงต่อสาธารณชนด้วยความเมตตากำลังแรงใจจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำและความศรัทธาอย่างอบอุ่นซึ่งได้ให้ความอุ้มชูสนับสนุนวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำจากเมืองดอกคูณเสียงแคนให้ได้มีโอกาสเป็นศิลปินในดวงใจในการทำหน้าที่ผู้รักษาศิลปะอีสานมาโดยตลอดท่านที่เคารพครับ พระคุณที่ทุกท่านมอบให้จากอดีตจนถึงวันนี้ห้าสิบกว่าปีนับว่าเป็นเวลาที่ยาวนานที่ชาวคณะระเบียบวาทศิลป์ได้รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวโดยมีเบ้าหลอมดวงใจคือคุณพ่อระเบียบและคุณแม่ดวงจันทร์พลลำเปรียบเหมือนพ่อพระแม่พระที่คอยประคับประหงมให้ความรักต่อลูกๆนักแสดงทุกคน วงดนตรีลูกทุ่งหมอลำคณะระเบียบ วาทศิลป์นำโดยสองพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูว่าที่ร้อยตรีเปียสุมิศักดิ์พลลำผู้พี่และเอ๊ะภักดีพลลำผู้น้องเป็นผู้สืบสานอนุรักษ์มรดกพื้นบ้านเพื่อที่จะขับกล่อมบรรเลงให้ทุกท่านทุกๆสถานที่ให้ได้มีแต่ความสุข ทั้งสี่ห้องหัวใจของทุกท่านอาจจะแออัดยัดเยียดด้วยศิลปินที่โด่งดังมากมายหลายคนก็ตามทีขอเพียงเศษเสี้ยวธุลีในหัวใจของแฟนๆได้โปรดกรุณาบรรจุเอาชื่อทีมงานระเบียบ วาทศิลป์ไว้เถอะครับรักชาวคณะไว้แต่เพียงน้อยนิดแต่ขอให้สนิทแนบไปนานๆณสถานที่แห่งนี้อาจจะหาได้ยากทั้งกลีบกุหลาบและช่อมะลิสด ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ขอเพียงความรักความเมตตาจากทุกท่านให้กำลังใจกับชาวคณะด้วยเสียงปรบมือเท่านั้น เราก็ภูมิใจ ชาวคณะระเบียบวาทศิลป์ขอมอบเป็นความสุขตอบแทนพระคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาด้วยจิตคารวะและเคารพจากใจ ณโอกาสนี้ขอเชิญท่านที่เคารพพบและสัมผัสกับจินตลีลาการแสดงจากชาวคณะระเบียบวาทศิลป์ได้ณบัดนี้
วาทศิลป์ ศิลปินจากเมืองขอนแก่นเมืองผ้าไหมดอกคุณเสียงแคนออกรับใช้แฟนๆแคว้นถิ่นอีสานระเบียบวาทศิลป์ ศิลปินลูกทุ่งหมอลำรวมพลังสร้างสรรค์ผลงานยิ่งใหญ่อลังการไปทั่วแคว้นแดนไทย มาร่วมสืบสานด้านศิลปะมาเถิดมามามาร่วมร้องร่วมลำสืบสานสิ่งที่มีคุณค่าเลิศล้ำศิลปวัฒนธรรมของไทยอีสานระเบียบ วาทะศิลป์ ห้าสิบกว่าปีที่รับใช้วงการสร้างความสนุกความสุขสำราญสุดยอดหมอลำอีสานระเบียบ วาทะศิลป์ ด้านหน้าของมอนิเตอร์ด้วยนะครับ มาร่วมสืบสานด้านศิลปะมาเถิดมามามาร่วมร้องร่วมรำสืบสานสิ่งที่มีคุณค่าเลิศล้ำศิลปวัฒนธรรมของไทยอีสานระเบียบ วาทะศิลป์ ห้าสิบกว่าปีที่รับใช้วงการสร้างความสนุกความสุขสำราญสุดยอดหมอลำอีสานระเบียบ วาทะศิลป์ หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย ประยิ้มไม่หวานน้องจึงได้พลานเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานก็ใส่บาดใจ บาดคอ
หน้า คนรักใหม่คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ถึงเฝ้าฝันไม่ทันให้เขามาขอ น้องนางคนนี้พี่ไปให้เขาเชื่อดคออยากควงผู้ชายหล่อๆพี่พันมอสอ น้องก็เลยหน
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัยมันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปีเพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจนะสิน้องจึงเห็นที่เป็นของดี
ี
ไม่มีราคา
หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัยอยู่ที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านา ไม่ทันสมัย สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆพี่น้องชาวนครพนมอันเป็นที่รักยิ่งทุกท่านครับ
เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปีเพราะแฟนคนใหม่